ก่อนนะครับ ถ้าเราหิวตอนกลางคืน กังดิน มีเกี๊ยวตุย <laughs> ผมไม่รู้ว่ามันคืออะไร แต่ก็จะลองชิมดูครับ เพราะว่ามันเป็นอาหารอย่างเดียวที่มีตอนนี้ I'm so hungry lately night, so let's check this out.
คิดเยอะจัด
ไอ้นี่ครับคือมีหัวเสีย
หลังตู้เย็นมีไหม
จะเป็นหมี
หลังตู้เย็นมีไหมพี่
ไม่มีพี่เป็นเป็นไอ้อันนั้นมันเป็นเป็นไอ้ปลั๊กไฟ
ที่ผมปิดเนี่ยไม่ใช่อะไรผมไม่ยอมแพ้ คุณใช้สมองคิดดูว่าคุณออกแบบเนี่ยคุณจะเก็บปลั๊กไว้ตรงไหน
เหรอ
อืม ถ้าผมออกแบบนะ ข้างบนเนี่ย จริงเหรอ โอ้ยเวอร์ว่ะ
Here you go.
เออ
เป็นบะหมี่อย่างเงี้ยฮะแล้วก็ มีเครื่องปรุงอยู่ด้านล่าง ได้ไหมพี่
ไป นี้ แล้วก็ลงไปตรงนี้ แล้วก็มาตรงนี้ แล้วก็มาตรงนี้
ได้ไหมพี่
โอ้ผ้าห่มมีเพียบเลย โอ้ คือว่ากดปุ่มปิด รู้ว่ามันไม่ให้ปิดนอนนะ มันจะไม่ได้ อ๋อเข้าผนัง
ได้ไหม
ได้อยู่เข้าผนังมันก็ไป control ที่อื่น
แกะแกะไงวะ ดับหมดเลย
นั่นน่ะคนดู ได้แล้วหนึ่งแล้ว โอ้โหระบบไฟมันยังมีอยู่เลยที่นี่
ดีไหมพี่
นอนได้ เอ้ย
ผมยังแกะไม่ได้
ดีตรงนี้มันหลับมันดับไปตัวนึง
เดี๋ยวได้ละ อืม ก็ต้มน้ำไปแล้วครับ
เย็นแล้วด้วย
ใช่
นี่เป็นวันแรกที่ผมขี้เกียจเดินตลาดเลยเนี่ย มีคนไทยอยู่ครึ่งหนึ่งอะทำไมเขาไม่พูดไทยกับเราวะ
อืม รอแป๊บ โอเคแล้ว